นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ลำดับต่อไปป
หกค่ะ
ปอะไรเลือก ปหกปหกนี่คุณครูประจำชั้นขึ้นไปแสดงด้วยไหมเนี่ย ที่อาบน้ำบอก
อ่ะเด็กๆเอาแมสออกนะคะเอาหน้ากากออกนะคะ
อันนี้ปหกนี่ไม่ธรรมดานะคะนี่มือ มือเสิร์ฟตะกร้อก็มีเต้ยแขวขึ้นห่างฉลาด
สงสัยคุณยายคะ เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาแน่เลย
เอ้ ย
ซักแห้งมาก็เลยวันนี้จะมาอาบน้ำโชว์บนเวทีหรือเปล่า
ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านพอสมคิดพอนัชยาพอสมควร <laughs> เบิ้งนะคะปหกตะกี้นี้ปห้าสม่ำเสมอพอปหกมาแล้วไปแล้วบัดเนี่ย ผู้ใต้เริ่มใหญ่ขึ้นมากค่ะไม่ยิ่งหลอดลม แสดงว่านมเบิดคุณภาพ ต้องฝากคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านพิจารณา สงสัยสิเต้นรักขามคล้องเบิ่งส่ง <laughs> ถ้าใส่หมวกกันเนี่ย <laughs> ตอนอยู่ปหนึ่งก็เต้นเพลงนี้แหละพี่สมควร พอขึ้นมาปหกกับเพลงเก่าเนี่ย ตั้งแต่สมัยพี่ห้องอยู่พี่ห้อง เพลงเนี่ย เด็กน้อยห้องนี่แม่นบ่ อันนั้นแม่กับลูกแม่กับลูกหุ่นใหญ่กับน้องเต้นด้วยกัน อาจจะคู่กันหรือยังเลิกพร้อมหรือยัง โอ้ยตอนเงาใส่คู่คนเดียว ขอเสียงปรบมือค่ะ ท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งกลับเด้อกับบุตรหลานนะคะเดี๋ยวเราจะแจกขนมนะคะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคดี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
มันเป็นทางว่ายน้ำได้ล่ะคือเป็นยืนโซโล่ยี่แหละ ให้เต้นแห้งๆ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
เป็นทุกปีกับป หกเต้นแต่เพลงนี่ล่ะ
ข้ามคลองข้ามคลองกว้างห่างไกล
ตั้งแต่สมัยพี่สุภาวดีกับเพลงนี่ล่ะจำได้อยู่
รักมันจากราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ
รัก ข้ามคลอง
เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เต้นแห้งๆล่ะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้
เฮ้ย
แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
เป็นเพลงคู่ปหกมา
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ คนพี่คนพี่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
มาเต้นเต้นแห้งๆคือคุณครูประจำชั้นนี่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 คุณครูจิตราแก้วชัยนี่ชอบ เมื่อยนั่ง <laughs> เป็นสาวอะไรผู้ปกครองมีไหมครับพวงมาลัย เอาเสียไปใช้แล้ว <laughs> รับรางวัลค่ะเรียนเชิญ คุณครูบัวหอมศรีพอค่ะ คุณมอบรางวัลรักข้ามคลองค่ะ งานเร็วๆในเอื่อยเนาะคือคู่เกษียณแท้เป็นสาวอยู่ก็ได้ บ้องมีกวนเป็นตัวอย่างเนี่ย พี่กวนนี้วันนี้ไม่ค่อยพ่อบอกเพิ่นหรอกต้องบอกเพิ่นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก <laughs> เพิ่นมาแรงสองหมื่นนี่ ค่ะขอบพระคุณ คุณครูบัวหอมศรีพอนะคะ ว่างๆก็มา สอบเล็กหน่อยนะเรื่อยๆ ปีนี้เราเป็นเจ้าภาพ แข่งขันกีฬากลุ่มค่ะพี่พวง จักเดี๋ยวยังเปิด พอว่าจะเอาผู้ปกครองเลยค่ะผู้ปกครองค่ะ จองไว้ก่อนเด้อ มามา